สวัสดีครับหมอปั๊บนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการร้อยไหมกันการร้อยไหมเนี่ยจริงๆจะบอกว่ามันมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับได้ทั้งการกระตุ้นคอลลาเจนก็ได้ทั้งการยกกระชับก็ได้แล้วก็ใช้ในเรื่องของการเติมเต็มก็ยังได้เลยนะครับเพราะว่าลักษณะของตัวไหมมีหลายชนิดเนาะการร้อยไหมที่นิยมสุดก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้เพื่อยกกระชับบริเวณใบหน้าเรานะครับในบางเคสก็สามารถใช้ในการทดแทนการผ่าตัดดึงหน้าได้ด้วยเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันสามารถยกกระชับได้เหมือนกันแต่ว่าระยะเวลาในการพักฟื้นน้อยกว่าอาจจะเหมาะสำหรับบางคนที่ความหย่อนอาจจะยังไม่เยอะมากนะครับอาจจะใช้ในการแทนผ่าตัดดึงหน้าไปก่อนในช่วงแรกเพราะว่าตัวไหมอาจจะไม่ได้อยู่ตลอดเนาะก็พอตัวไหมสลายไปแล้วค่อยพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะร้อยไหมต่อหรือว่าผ่าตัดดึงหน้าอีกทีหนึ่งนะครับก็อันนี้จะเป็นประโยชน์ของการร้อยไหมนะครับการร้อยไหมก็ต้องมาดูกันอีกว่าลักษณะของตัวไหมมันคืออะไรมียังไงแบ่งได้หลายแบบเลยถ้าเป็นไหมสมัยก่อนๆนะครับก็จะเป็นไหมที่แบบไม่ละลายไหมไม่ละลายคืออะไรก็อาจจะเคยได้ยินพวกไหมทองคำไหมพลาสติกอะไรพวกนี้เวลาร้อยเข้าไปปุ๊บมันจะอยู่ในหน้าเราตลอดเลยแล้วมันจะไม่สลายไปไหนพอยุคถัดมาเรื่อยๆก็จะใช้ตัวไหมที่เป็นวัสดุที่เรียกว่าไหมละลายเอามาใช้ในการร้อยแทนก็ไอตัวไหมละลายนี่ก็แบ่งอีกว่าเป็น PDO เป็น PCL PLLA หรือ PLACL นะครับวัสดุแต่ละอย่างก็มีความแตกต่างกันไปตัว PDO ก็เป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงแต่ว่าอาจจะสลายเร็วหน่อยแรงยกดีแต่อยู่ได้ไม่นานมากเท่าไหร่ระยะเวลาของเขาอาจจะอยู่ประมาณครึ่งปียุคถัดมาก็จะเป็นพวก PCL PLLA สองตัวนี้ก็จะมาแบบเวลาไล่เลี่ยกันนะครับตัวสีของตัวไหมก็จะเป็นสีขาวๆใสๆ PLA จะคุ้นในยาบางตัวที่ใช้ในการกระตุ้นคอลลาเจนที่ใช้ฉีดหน้ากันนี่แหละนะครับตัวนี้ระยะเวลาเขาจะอยู่นานกว่าแต่ว่าข้อดีข้อเสียของ2ตัวนี้ก็คือตัวนึงอ่ะจะมีความแข็งแต่ว่าเปราะอีกตัวนึงอ่ะมีความยืดหยุ่นอยู่นานแต่ว่าแรงยกเขาจะอาจจะน้อยกว่าเขาก็เลยยุคถัดมาอีกก็เอาวัสดุ2ตัวนี้มารวมกันก็จะเป็น PLACL หรือจะเรียก PCLA ก็ได้ก็คือ PCL ผสมกับ PLA 2ตัวนี้จะได้ประโยชน์ในเรื่องของ1เลยคือเรื่องความแข็งแรงของตัวไหม2เลยคือเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับความแข็งแรงนี่ก็คือทำให้แรงยกกระชับของตัวไหมเนี่ยสามารถยกได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็3คือระยะเวลาที่อยู่ได้นานนะครับก็ประมาณปีครึ่งถึง2ปีเลยทีเดียวนะครับก็จะเห็นว่าพอไหมยุคหลังๆมาเรื่อยๆเนี่ยหนึ่งเลยคือจะได้ประโยชน์ในเรื่องของความระยะเวลาที่อยู่นาน2เลยคือจะได้ในเรื่องของความแข็งแรงของตัวไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการร้อยไหมก็ต้องเลือกให้ดีว่าเราควรใช้วัสดุตัวไหมชนิดไหนถ้าบางคนแบบอยากลองก่อนไม่อยากแบบให้มันอยู่นานมากเท่าไหร่อาจจะเลือกเป็นพวก PDO ก่อนก็ได้แต่ว่าจะบอกว่าก็อาจจะอยู่ได้แป๊บเดียวบางคนก็รู้สึกว่าร้อยไปแล้วอยู่แป๊บเดียวเองอ่ะมันไม่คุ้มเจ็บเท่าไหร่แล้วก็ขยับวัสดุให้ดีขึ้นนะครับอาจจะเป็นใช้เป็นพวก PLACL ไปเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้ราคามันก็ค่อนข้างที่จะต่ำลงมาแล้วเหมือนกันนะครับก็ได้ในเรื่องของความคุ้มค่าเรื่องระยะเวลาเรื่องแรงยกที่ดีแล้วก็ได้ในเรื่องของการยกกระชับที่ค่อนข้างที่จะเห็นผลได้โอเคนะครับ